เสียงประทะดังวิ่งสุดพลังเข้าหลุมบังเกอร์ เพิ่นประกาศรบกันแล้วเด้อ ทหารไทยกับกัมพูชา อ้ายมาทำข่าวได้มาพบเจ้าสาวช่องอ่านมา แล่นหนีระเบิดหัวใจเตลิดแทบบ่เป็นท่า หลบจรวดของกัมพูชา จั่งได้มาเจอสาวน้ำยืน สาวเมืองอุบลเฮ็ดใจอ้ายหล่นที่หลุมหลบภัย เสียงระเบิดเจ้าเผลอซบไหล่ อ้ายกะตกใจเผลอกอดน้องคืน ยกมือท่วมหัววอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองน้ำยืน ช่วยคุ้มครองภัยทหารกล้าไทยชายแดนดงปืน บ่ให้เป็นของผู้อื่น ปกป้องผืนแผ่นดินชาติไทย หากรอดปลอดภัยคลี่คลายมื้อใดที่จบ อ้ายบ่ลืมบ่ลบ ว่าพบรักที่บังเกอร์ บ่หนีไปไส อพยพใจมาไว้ที่เธอ มาทำสัญญาสงบรักกันเด้อ จะสร้างทายาทคู่กันกับเธอ ชื่อบักบังเกอร์ โอเคบ่นาง